ค่ะวันนี้ป้าบัวมาอยู่ที่วัดแม่นางปลื้มค่ะ อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะพาทุกท่านเดินชมวัดเนาะเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ สวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าบัวพาเดินชมตรงนี้ก่อนเนาะ ตามมาค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมด้วยกัน เดี๋ยวป้าบัวพาชมตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นประตูเนาะ ประตูก็เป็นประตูทางเข้าเนี่ยนะคะ ทุกคน สวยมาก เป็นแบบ โบราณเลยเนาะเนี่ยค่ะ มี เขาเรียกลั่นดานเนาะ เนี่ย สวยค่ะทุกคน ค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพระอุโบสถ นู่นนะคะโอ้โหดู ลวดลายสวยงามเนาะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ซึ่งเป็น นี่เห็นไหมคะ เป็นที่ซึ่งแสดงอาณาเขตของพระอุโบสถนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวป้าบัวพาทุกท่านเดินชม ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปเนาะอันนี้ป้าบัวยังไม่ได้เข้าเนาะพาทุกท่าน มาเดินชมรอบนอกก่อนนะคะ ลักษณะของที่นี่นะคะก็จะเป็น มี เขาเรียกถ้าเป็นทางอีสานเขาเรียกมีโกศ หัวขวาน หัวขวานขอบคุณนะคะหัวขวานแวะเข้ามาทักทายป้าบัวเนาะ ขอบคุณ3ท่านนะคะตรงนี้แหละคือวัดแม่นางปลื้มนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวป้าบัวลองขึ้นมาตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาก็จะมี พระพุทธรูปเนาะ มีพระพุทธรูปแล้วก็มี หลวงพ่อ ป้าบัวไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะอ๋อหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ให้ทุกท่านได้ชม อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น พระประธาน นะคะทุกคนอยู่ภายในโบสถ์เนาะ นี่ค่ะให้ทุกท่านได้รับชมสวยมากค่ะ เนี่ยดู ขอบประตูเขานะคะก็จะเป็นพวกถ้วยจานชามสังคโลกเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นพัทธสีมาเอ้ยเขาเรียกอะไรเนาะเนี่ย เป็น ที่แสดงถึงว่าเป็นพระอุโบสถนะคะทุกคนเนี่ยค่ะดูโดยรอบเลยเนาะ สวยมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ขอบคุณ 6 ท่าน 1 ไลค์นะคะ ตรงนี้คือวัดแม่นางปลื้มนะคะ เดี๋ยวป้าบัว จะพาทุกท่านไป กราบหลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อขาวก็ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของวัดแม่นางปลื้มนะคะ เนี่ย บริเวณเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณ 9 ท่าน 1 ไลค์นะคะ เดี๋ยวป้าบัวพาทุกท่านไป กราบ หลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อขาวจะอยู่ด้านนู้นนะคะ พาทุกท่านเดินชมวัดเนาะ ท่านเห็น อันนู้นเป็นน่าจะเป็นพระวิหารเนาะเพราะตรงนี้คือพระอุโบสถเนาะ เนี่ยใบเสมาเนาะรอบบริเวณที่มีใบเสมาก็คือจะเป็นพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะพาไปชมพระเจดีย์ด้านหลังโอ้สวยมากเลย วัดแม่นางปลื้มสร้างเมื่อพ.ศ. 1920 ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เป็นวัดร้าง ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงบูรณะวัดนี้ให้กับแม่ปลื้ม แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านธรรมดา บ้านอยู่ริมน้ำชานเมืองพระนคร อาศัยอยู่เพียงผู้เดียวไม่มีลูกหลานวันหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพายเรือมาแต่พระองค์เดียว ท่ามกลางสายฝนพอเสด็จมาถึงเห็นกระท่อมยังมีแสงตะเกียงอยู่ และเวลานั้นก็ยังค่ำอยู่จึงได้แวะขึ้นมาในกระท่อม เมื่อแม่ปลื้มเห็นชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียกจึงกล่าวเชื้อเชิญต้อนรับ ด้วยความมีน้ำใจ แต่พระองค์ท่านเสียงดังตามบุคลิกนักรบชายชาตรี แม่ปลื้มจึงกล่าวเตือนว่าลูกเอ๋ยเจ้าอย่าเสียงดังนักเลย เวลานี้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินจะโกรธเอา พระองค์กลับตัดเสียงดังว่าอยากดื่มน้ำจันทร์ข้าเปียกฝนข้าหนาวอยากได้น้ำจันทร์ให้ร่างกายอบอุ่น ยิ่งทำให้แม่ปลื้มตกใจมากขึ้นอีกเพราะวันนี้เป็นวันพระ จึงกล่าวว่าถ้าเจ้าจะดื่มจริงๆเจ้าต้องสัญญาไม่ให้เรื่องนี้แพร่หลาย เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้จะเป็นอันตรายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ทรงรับปากแม่ปลื้มจึงได้หยิบน้ำจันทร์ให้เสวย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประทับค้างคืนที่บ้านแม่ปลื้ม เช้าก็เสด็จกลับวังตอบด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนเมตตา จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติและเสด็จมาบูรณะวัดร้างเพื่ออุทิศให้แม่ปลื้ม และให้นามว่าวัดแม่นางปลื้มนี่ค่ะ วัดแม่นางปลื้มนะคะเดี๋ยวเราจะไปกราบ หลวงพ่อขาวด้วยกันนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ วัดแม่นางปลื้มเป็นรูปแบบสันนิษฐานนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นที่เขาตั้งไว้ให้ ประชาชนได้ชมนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวนะคะ เนี่ยดู เก่าแก่มากเนาะ เนี่ยดูค่ะตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยทีเดียว
ของขวัญไม่ยิ่งกับย่า หนึ่ง
นี่ค่ะข้างในคือหลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อขาวจะประดิษฐานอยู่ใน พระวิหารนะคะทุกคน ด้านหน้าหลวงพ่อขาวก็ จะมีพระพุทธรูปมีพระสังกัจจายน์มีพระศิวลีนะคะ อยู่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวป้าบัวขยับมาใกล้หน่อย เนี่ยค่ะแล้วก็มีพระปางห้ามสมุทรนู่นนะคะ ผู้คนก็จะเข้ามาสักการะ เยอะพอสมควรนะคะ อันนี้คือเป็นพระวิหารที่ประดิษฐาน หลวงพ่อขาวนะคะ หลวงพ่อขาววัดแม่นางปลื้มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ หูด้านหลังสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ให้ดูข้างๆนะคะนี่คือ เป็นแบบปูนเปลือยเนาะเห็นอิฐเลยแข็งแรงมากค่ะทุกคนเนี่ย ขนาดแบบโดนทำลายเนาะก็ยังแบบ ยังอยู่ยั้งยืนยงมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคน สวยมากค่ะ ป้าบัวบอกเลยสวยมากกำแพงวัดก็เป็นอิฐแข็งแกร่ง แข็งแกร่งมาก เลยค่ะทุกคนขอบคุณ6ท่าน2ไลค์เนี่ยค่ะมาชมเจดีย์นะคะเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังนะคะเนี่ย สวยมากทุกคน โอ้ยสวยจริงๆ เนี่ยมีรูปสิงห์อยู่ตรงนี้นะคะป้าบัวไม่ทราบว่าคือเจดีย์อะไรเดี๋ยวหา ที่อ่านก่อนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะให้ทุกท่านได้ชม ความงดงามของวัดแม่นางปลื้ม เนี่ยเป็นเนี่ยค่ะเจดีย์โอ้ยสวยมากทุกคนก็โดนไฟเผาเนาะ ตั้งแต่สมัยเสียกรุงนะคะทุกคนเนาะ เนี่ย แต่ก็ยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณ6ท่าน2ไลค์นะคะเดี๋ยวป้าบัว พามาชมตรงนี้เนาะเขาเขียนว่าอะไร อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์เนาะ เป็นรูปทรงเจดีย์เนี่ยค่ะ ของวัดแม่น้ำปลื้มเนาะ เขาไม่มีคำอธิบายไว้นะคะ ก็คือเป็นเจดีย์เนี้ยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน ขอบคุณ 6 ท่าน 2 ไลค์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวป้าบัวพาไปดูด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมีรูปสิงห์ประมาณเนี้ยค่ะ เป็นรูปสิงห์แบกพระเจดีย์ไว้เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ อิฐเนี่ยค่ะ ดูอิฐนะคะ โอ้โฮแข็งแกร่งมากเลยทุกคน เนี่ยค่ะ เนี่ยขนาดโดนพม่าเผาทำลายเนาะ ก็ยังแบบยังสวยอยู่เลยนะคะทุกคนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนาะสามพี่น้องเขาบอกว่าหลวงพ่ออ๋อเดี๋ยวไปอ่านดูป้ายเนาะ ป้ายเขาบอกว่า หลวงพ่อเศียรอ๋อหลวงพ่อเศียรสามพี่น้อง บูรณะซ่อมแซมและพิธีทำบุญสมโภชองค์พระเมื่อ 6 เมษายน 2567 เนี่ยค่ะ อ๋อ ตรงนี้นะก็จะเป็นหลวงพ่อเศียรสามพี่น้องเนี่ยค่ะ เป็นหลวงพ่อเศียรสามพี่น้องนะคะทุกคนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์โอ้มุมนี้สวยค่ะทุกคน สวยมากค่ะ ก็ขอขอบคุณ 5 ท่าน 2 ไลค์นะคะ ที่ท่านแวะเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวเนาะ ด้านนู้นเขาทำอะไรกันก็ไม่ทราบค่ะทุกคน คนเยอะมากเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะ เขาก็จะบอกว่าเจดีย์เนี่ยก็อยู่ที่วัดแม่นางปลื้มเนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าบัวให้ทุกท่านชมเจดีย์นะคะ เนี่ยก็จะมีสิงห์นะคะ เป็นสิงห์คู่เนี่ยอยู่ทุกมุม สิงห์ด้านนี้ก็ ปรักหักพังตัวหนึ่งเนาะ ก็เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ เนี่ยก็เป็นโอ้โหสวยมากเจดีย์วัดแม่นางปลื้มค่ะทุกคน เนี่ย สวยมาก นี่นะคะ รูปสิงห์ ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะทุกคนคะ นี่ค่ะโอ้โฮสวยมากค่ะทุกคน อิฐแบบป้าบัวชอบอิฐจังเลยอะแข็งแกร่งมากๆเลย แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น วิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวนะคะทุกคนเนาะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ แวะมาให้กำลังใจป้าบัวนะคะป้าบัวก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะพาทุกท่านมาชมวัดแม่นางปลื้ม ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวัดนี้ก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ สร้างให้เป็นเกียรติแด่แม่ปลื้มนะคะหญิงชาวบ้านที่อยู่เพียงผู้เดียวแล้วก็พระองค์ได้ไปพักที่บ้านแม่ปลื้มในหนึ่งคืนนะคะเนาะตามที่ป้าบัวได้อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะมานะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้ป้าบัวขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ คุณหัวขวาน คุณหัวขวานมีช่องไหมคะ เดี๋ยวพี่บัวจะได้เอานั่นไปเดี๋ยว แวบเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ
จะพาไปดูพระนอนที่วัดสามวิหาร
อ๋อ ช่วงที่ขึ้นมาวัด
น่าจะไม่มีช่องเดี๋ยวป้าบัวก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
อ๋อ
แล้วเห็นมันอยู่ใกล้กัน